สวัสดีค่ะ เอ๊ะ แต่งตัวจะไปไหน ใส่แล้วใส่อีก2ชุด วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ อากาศเย็น ก็เรียกว่าหนาวนั่นแหละ 6 องศาได้ คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดามัสกัสค่ะ ดามัสกัสเป็นเมืองท่องเที่ยวเล็กๆ แต่ไปกันครั้งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ ก็เลยต้องใส่เอี้ยมตัวนี้แหละ ทับไปอีกทีหนึ่ง จะได้สร้างความอบอุ่นให้ คุณลุงเตรียมมอเตอร์ไซค์พร้อมแล้วค่ะ โอ้โห อายุ2คนรวมกัน เกือบ200ปีแล้ว ยังจะขี่มอเตอร์ไซค์อีก แต่การขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่ เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆ ไปช้าๆ ไม่มีการแข่งขันกัน ความปลอดภัยมาก่อนค่ะ เราสองคนเตรียมพร้อม ใส่หมวกกันน็อก ใส่ถุงมือ ใส่เสื้อหนัง เตรียมพร้อมเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ เราออกเดินทางไปตามถนนเล็กๆที่เรียกว่าถนนชนบท แสงแดดมาแต่เช้าถึงแม้ว่าอากาศจะเย็น 6 องศา ว้าว ปศุสัตว์ น้องวัว พอเห็นแสงแดดก็พากันออกมาเราะเล็มหญ้า เนินทุ่ง ท้องทุ่งอันเขียวขจี นั่งรถผ่านไป เราขี่รถผ่านไปตามท้องทุ่งต่างๆ บ้านเรือนซึ่งเป็นลักษณะบ้านเรือนชนบท สนามหญ้าสีเขียว สวยงามในแต่ละบ้าน พากันตัดหญ้าจนเรียบ ดูสะอาดสะอ้าน รั้วไม้เก่าๆระหว่างทาง บ่งบอกถึงความเป็นบ้านในฟาร์ม พวกเราอาศัยอยู่บ้านในฟาร์ม โรงนาเก่าๆ ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของความเป็นฟาร์ม ลักษณะบ้านในฟาร์ม มักจะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และส่วนใหญ่มักจะเป็นสีขาว รั้วไม้เก่าๆที่อยู่ตามระหว่างทางที่เรามองเห็น เป็นรั้วไม้ที่กั้นลักษณะ การแบ่งเขต แต่ โดยแท้แล้ว เขาจะกั้นเพื่อให้ปศุสัตว์อยู่อย่างเป็นสัดส่วน ส่วนหนึ่งให้ปศุสัตว์หรือสัตว์ในฟาร์มเดินหากินได้อย่างสะดวกสบาย และอีกส่วนหนึ่ง เป็นการปลูกหญ้าให้งอกงามขึ้นมา และเตรียมพร้อมที่จะตัด ไปทำเฮเบลเตรียมไว้ให้สัตว์ในฟาร์มได้ใช้กินในฤดูหนาว ในระหว่างทางบางช่วง เราพบ ห่านป่าออกมาอาศัยหรือมาเดินกันอยู่เป็นฝูงๆ ช่วงนี้ห่านป่าถึงฤดูการผสมพันธุ์และฟักไข่เพื่อให้มีลูกน้อยๆ เรามักจะเห็นเขาเดินกันเป็นครอบครัว มีพ่อแม่และลูกๆ และเมื่อเห็นห่านป่าเมื่อไหร่ หมายความว่าบริเวณนั้นจะต้องมีธารน้ำ วันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังเมืองที่เรียกว่า ดามัสกัส ดามัสกัสเป็นเมืองเล็กๆ เมืองท่องเที่ยวอยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในดามัสกัส ก็คือการปีนเขา การตั้งแคมป์ การขี่จักรยาน เพราะที่นี่มีทางสำหรับขี่จักรยานซึ่งเรียกว่าเทรลจำนวนมากมาย นี้ที่ดามัสกัสจัดงานขึ้นมาเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ บรรดา บุคคลที่ชอบปีนเขา และเข้าไปอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่นำมาขายก็จะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเหล่านั้น เราเดินมาพบคู่รักคู่หนึ่ง เขามีน้องแพะตัวเล็กๆ ซึ่งเขาเอามาเลี้ยงไว้เหมือนสัตว์เลี้ยง น่ารักมากทีเดียว เต็นท์ที่วางขายเล็กๆเหล่านี้ ใช้สำหรับนักปีนเขา ซึ่งจะต้องแบกภาระ ให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเต็นท์ของเขาจึงมีลักษณะ แบบนี้บางเบาเรียบง่าย เต็นท์นอนบนรถอันนี้ก็สุดจะเท่เลย เราเดินเลยบรรดาเต็นท์ขายของเหล่านี้ออกไป ก็ไปพบสะพานข้ามทางน้ำ ธารน้ำที่นี่จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลำธารเล็กหรือลำธารใหญ่ จะเป็นลักษณะเหมือนน้ำตกน้อยๆที่ไหลผ่านซอกหินซึ่งสร้างความสวยงามเป็นอย่างยิ่งที่เราได้พบเห็น ลำน้ำเหล่านี้จะมีน้ำไหลมาตลอดทั้งปี และน้ำก็จะใสสะอาด รวมทั้งเย็นเจี๊ยบ ไม่มีคนนิยมลงไปเล่น เพราะที่นี่อากาศจะเย็นสม่ำเสมอ โต๊ะนั่งเก่าๆที่เต็มไปด้วยมอสจับอยู่ มองดูแล้วมีความสงบ และคลาสสิกไม่น้อย ลำธารบางช่วงน้ำไม่ไหลแรงและสงบเงียบสวยงามเหลือเกิน นั่งมองด้วยความเพลิดเพลิน หากเป็นหน้าร้อนก็จะมีปลามาอาศัยอยู่ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวไม่รู้เหมือนกันว่าปลาไปไหนกันหมด เดินชมได้สักพักเราก็ออกเดินทางต่อ เราเดินทางต่อไปยังอีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ในรัฐเทนเนสซี ด้วยแสงแดดไม่ร้อนมากนักจึงไม่เป็นอุปสรรคในการขี่มอเตอร์ไซค์ไปในระยะทางไกลๆ สำนักงานใหญ่ของบริษัทอีสแมนใหญ่โตสวยงาม มันเป็นความสุขทุกครั้งที่เราได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์และไปตามท้องทุ่งเลาะริมไปตามถนนสายชนบท ความสุขที่เราได้เห็นคือเส้นทาง ระหว่างเส้นทางการขับรถไป เราได้พบแต่ความงดงามของท้องทุ่ง ภูเขา ที่ราบ บ้านเรือน โรงนา ปศุสัตว์ ธารน้ำ ป่าไม้ ภูเขา ทุกสิ่งได้สร้างจินตนาการอันงดงามให้เกิดขึ้นในขณะที่ขี่รถไปเรื่อยๆบ่อยครั้งหรือเรียกว่าประจำเลยก็ว่าได้ ที่เราจะได้เห็นโรงนาเก่าๆ บ้านเรือนที่ทิ้งร้าง ถึงแม้มันจะเป็นของเก่าของที่ทิ้งร้าง แต่ก็สร้างความงดงามให้กับเส้นทางชนบทเป็นอย่างยิ่ง บ้านเรือนที่มีผู้คนอาศัยก็สวยงาม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมและขี่รถไปเที่ยวชมเส้นทางชนบทด้วยกัน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ